สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องมด Channel นะครับพร้อมกับช่องช่างเต่านำโชคครับผมคลิปนี้มาพ้อกันกับแอดมินคนเก่าคนเดิมนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านครับผมโทรหาปู่โต้งทางอำเภอเพ็ญครับไปตามเบิ้งตัวเลขสูตรคำนวณนะครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผมมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับตามเขามาว่าอยากเบิ้งตัวเลขสูตรของปู่โต้งนะครับผมเพราะว่าเลขวิ่งเลขติดนี่เข้าทุกงวดนะครับผมแต่ว่าจับคู่งวดเมื่อกี้นี่หลุดไปนะครับมางวดนี้ปูว่าปูเรียบเรียงสูตรใหม่นะครับเอาแขนๆเน้นๆเลยนะครับจับคู่มาให้ตรงๆนะครับผมสิเป็นตัวใดเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเราตามหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางทางทีมงานของเรานะครับนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผิดถือก็อย่าว่ากันเด้อครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจครีมนะครับช่วงนี้ก็ยังจัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่ไปจนถึงวันที่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วนะครับ ครับโปรโมชั่นนี้ก็จะอยู่จนถึงวันที่สิบนะครับผมผู้ใดท่านใดสั่งจองกะฟ้าวเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวสิเบิดโปรลดราคาแล้วนะครับผมอัน เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างเลยนะครับเนาะ ครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมโทรหาปู่โต้งนำกันไปรับชมรับฟังพร้อมกันว่าปู่โต้งจะให้มาเป็นตัวใดในงวดนี้เดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันครับนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาโทรหาพระอาจารย์โต้งทางอำเภอเพ็ญนำกันนะครับ ไปตามตัวเลขสูตรคำนวณนมัสการครับผมพระอาจารย์ ฮัลโหลครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับผมอัน
ไปอยู่ใส่มาว่า
<laughs> อันถือเลขความมั่งแน่จักหน่อยหนูปู <laughs>
เรื่องไรลูกรถหายแล้วยัง
อัน อันไข่แน่ล่ะครับผม
ไปใช่ละคือว่าอย่างนี้เสียง
อันเพิ่นอยู่นี่ล่ะครับแต่ว่าเพิ่นบ่อยากออกสื่อปานใดช่วงนี้หน้าเพิ่นบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางครับผม
มาแล้วลูกรถ
อันพอได้อยู่ครับปู่
เออ
ครับ
ไม่อังสิอัดบ่
ครับผมอยากจะขอแนวทางครับผม เอฟ ซี ตามเขามาหลายครับของพระอาจารย์โต้งครับผม
เออมีเอฟที่ถามหาอยู่บ่
มีแหล้วเนาะครับมี เอฟ ซี ถามหาอยู่เลขเขาขนาดนี้บ่ถามหาได้จังใด
บ่ เลขงวดนั้นเลขวิ่งกับเขาเนาะ
<laughs> ครับ
เออเลขวิ่งกับเขา
ครับผม
เลขสองตัวกับสุยไปตัวหนึ่ง
ครับ กธรรมดาเป็นตัวเลขแหละครับมีสุยมีเสียด มีพลาดมีเข่ากันบ้างครับผมตามธรรมดาละครับผิดถือบ่ว่ากันครับผม
เออ เออ อัดแล้วบ่นี่
อันละครับผมพร้อมแล้วครับ
อืมงวด นี่ลองสูตรไหม
ครับผม
อ่าสูตรแรกสูตรไหมเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรไหมลองเบิ่งเลยนะ
ครับ ครับผม
อ่าแยกบนเป็นบนแยกล่างเป็นล่างนะ
โอ้บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยบ่ครับ
เออเพราะว่าเฮ็ดสูตรใหม่ได้ล่องเบิ่งล่องงวดแรก
ครับผม
งวดก้อนๆนั่นนั่น มันสิร่วมทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
ครับ
งวดก้อนๆน่ะมันสิร่วมเลย
ครับผม
บานนี้สิมาแยกบานนี้ จะสิร่องสูตรใหม่ถ้าสูตรนี้เขาก็สิไปเรื่อยๆละ
ครับ
อืมเพราะว่า ทดสอบทดลองเบิ่ง
โอเคครับผม
อืมอ่ามัน
เป็นจังไดครับแนวทางงวดนี้ครับผม
กตินี่เรียกวิ่งสามตัวคือเขาละบนบนล่างนะ
วิ่งบนล่างบ่ครับ
แม่นเด่นวิ่งบนล่างนั่นแหละ
ครับผม
เอาเริ่มแล้วบ่
ครับพร้อมแล้วครับ
เอาปูตรงอำเภอเพ็ญเนาะ
ครับผม
งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมปีหกห้า
ครับ ครับผม
เอาเริ่มสูตรใหม่เลยนะลูกเนาะ
ครับผมพร้อมแล้วครับ
เอาเด่นวิ่ง
ครับผม
อ่าสิ่งนี้สามตัวคือเขาละบนล่าง
ครับ เป็นวิ่งบนล่างนะครับผม
เออวิ่งบนล่างเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าครับ
เออสิ่งนี้ตัวเด่นตัวร่องให้อยู่ดอกเลขกันวิ่งเนี่ย
ครับผม
เอาแยกเมื่อเป็นบนบานนี่
ครับแยกบนครับ
เออแยกบนกลับด้วย
ไปกลับบ่ครับ
เออไปกลับบนนะ
ครับผม
ทีนี้หัวหางคือเขาละลูก
ครับ
เอออันนี้แยกบนสูตรไหม
ครับ
ทดลองทดสอบมึง
ครับผม
อืมเอาเจ็ดสอง
เจ็ดสองครับ
เอาหลักเจ็ดก่อน
ครับผม
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับ
เอาหลักแปดบาทเลยแปดห้า
แปดห้าครับ
แปดสาม
แปดสามครับ
อืมเอาหลักเก้าบาท
ครับผม
เก้าแปด
เก้าแปดครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้าครับ
เออทีนี้เด่นสองตัวบนให้อยู่
ครับผม
เอาล่างก่อน
ล่างครับ
อ่าหกคู่คือเก่าละล่าง
ครับผม
ตับด้วยคือเก่าละ
ครับ
กะสิมีเด่นให้อยู่ดอกสองตัวในล่าง
ครับ
เก้าสี่
เก้าสี่ครับ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งครับ
แปดสอง
แปดสองครับ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งครับ
เก้าสอง
เก้าสองครับ
เก้าห้า
เก้าห้าครับผม
ครบแล้วยัง
ครบแล้วครับผม
เออครบแล้วที่นี่เด่นให้อยู่บน สามคู่
ครับ
ล่างสามคู่
ครับผม
เอาเด่นเลยเนาะ
ครับ
หรือเอาไว้ถ้าเด่นที่หลัง
เอาเด่นตอนนี้เลยครับ เอฟ ซี จังสิได้ไปหาซื้อท่านครับผมโค้งสุดท้ายนี่ซื้อบ่ท่านเด้อปู
มันสิมีเลขสามตัวอยู่
ครับ
เอาเด่นเด่นบนเนาะ
ครับผม
เจ็ดสอง
เจ็ดสองครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับ
แปดสาม
แปดสามครับผม
อันนี้เด่นบนนี่
ครับ
กลับด้วยกลับด้วย
กลับด้วยนะครับผมท่านผู้ชม
เอาเด่นล่างบ้านนี่
เด่นล่างครับผม
เออก็กลับด้วยคือกันละ
ครับ
เอาแปดสอง
แปดสองครับ
เก้าสอง
เก้าสองครับ
อืมห้าเก้า
บ่แม่นเก้าหาบ่ปู
เออเก้าห้า
<laughs>
ลืมลืมลืม
ครับผม
เออข้างบนมันมีห้าเก้าเนาะ
ครับผม
เออข้างบนมีห้าเก้าข้างล่างมันมีเก้าห้าเออ
ครับ ครับผม อันเลขวิ่งบนล่างนี่ปูเด่นในตัวใดครับผม
เด่นเก้า
เลขวิ่งสามตัวนี่
เด่นเก้าร่องแปด
เด่นเจ็ดกับเก้ารองแปดนะครับผม
บ่เด่นเก้าร่องแปด
อ๋อ เด่นเก้ารองแปดครับผม
เอ่อร่องแปดร่องเจ็ดนี่ละ
ครับผม
แต่ตัวเด่นมันก็เก้าละ
ครับ
เออมันก็โดยมามันสิเข้าอยู่ดอกเลขวิ่ง
ครับ
แทบทุกงวดละ
เอาปูคือยังว่ามีสามตัวน้ำครับผม
เออสามตัวน้ำกาคันที่ตัวหลักมันก็เจ็ดแปดเก้าเนี่ยลูกแต่ว่าที่แยกเด่นอยู่หกประตู
ครับ ครับ
หรือที่โต๊ดก็ได้
ครับ
เดี๋ยวไอ้ผู้ที่บอกหกประตูนะแต่เลขเนี่ยละเลขเจ็ดแปดเก้าเนี่ยละ
ครับ ครับผม
เอาเจ็ดแปดเก้าอันนี้ตัวหลักมันเนาะ
ครับ
เออเลขวิ่งเนี่ยละเจ็ดแปดเก้าแต่มันแยกออก
ครับ
บ่ต้องโต๊ดนะให้เต็งไปเลยนะ
ครับผม
เจ็ดแปดเก้าเอาละบ่
เอาเลยครับผม
เก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ดครับ
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้าครับ
เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดแปดครับ
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปดครับ
แปดเก้าเจ็ด
แปดเก้าเจ็ดครับผม
ครบบ่ครบหกหางบ่
ครบครับ ครบครับ หกประตู
เออเออก็แยกออกมาจากเลขวิ่งอะไรเจ็ดแปดเก้านี่แหละมันเป็นหกหางอะนะ
ครับผม ครับ ครับผม เอาเป็นติ่งแล้วนะครับปูไม่ต้องโตดนะครับ
เออ เออเอาเต็งเต็งบ่ต้องตรวจหรือที่เอาเอาเจ็ดแปดเก้าไปตรวจก็ได้ก็แล้วแต่
ครับผม
เอฟ ซีที่มัก
ครับผม
เออมักกระจัดขัดกระพานคือว่าเราเรียกเอา
ครับ
แต่ว่าต้นปูทดสอบสูตรไม่ว่าแต่ว่าที่ส่งส่งที่เข่าอยู่ดอกมันพอมันแยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างแน่
ครับผม ครับ ครับผม
สามตัวเป็นสามตัวแน่ถ้าวิ่งเด่นกับเก้าเนี่ยเราล่องแปด
ครับ
เจ็ดเนี่ยแหละ
โอเคครับปูอันกราบขอบพระคุณครับผมสำหรับแนวทางดีๆให้เอฟ
เอ อ
ซี ครับผมงวดนี้
เออเอาที่ไว้ก้อนไหน
ครับผม
เจริญพรเอฟซีทั้งหลายทั้งปวงขอให้ร่ำร่ำรวยรวย
ครับ สาธุครับ
ถูกหวยรวยเบอร์
สาธุครับ
เงินไหลน่องทองไหลมาเทวดาคุ้มครองอายุวันโนสุขังพลังสะ
สาธุครับ สาธุครับ
เจริญพ รลงเบอร์โทร
ครับผม
ให้ปูน้ำเด้อ
ได้ครับ ได้ครับ
เออเรียกบัญชีพร้อม
ครับผม
ส่งมาในไล่ให้เด้อ
โอเคครับ
เออสิปังปังอยู่ดอกงวดนี่
ครับผม ให้ปังๆน้ำกันครับปู
เออเอฟ ซีถามหาอยู่บ่
มี เอฟ ซี ถามหาครับ ถามหาหลายครับผมปู
หลายอยู่บ่
ครับ
ประมาณเท่าไหร่
โอ้ยหลายอยู่ปูเดี๋ยวว่าประมาณบ่ได้ดอกหลายอยู่มีว่าตามปูโต่งเนี่ยตามปูโต่งเนี่ยนะครับผม
บ่ เออคือบ่โทรมาว่า โทรให้โย
<laughs> โอเคครับปูเดี๋ยวผมโทรหาเด้อครับโค้งสุดท้ายเดี๋ยวให้ปูย้ำให้อีกเทื่อนึงครับผม
มันกะสีเท่านี้ละลูก
เอามีแค่นี้เลยบ่ครับ
เออเอามีแค่นี้ละเพราะสูตรใหม่มันมันได้บนได้ล่างแล้วเด้
ครับ
สามตัวก็ได้แล้วเด้
ครับผม
อืม
โอเคครับปู
รอแต่ถ่าย เออรอแต่ถ่ายที่โทรมาตอนละ
ครับ ครับผม
อาเจริญพรเจริญพร
สาธุครับ
ขอให้ลูกหมดหายเร็วๆเด้อ
โอเคครับปู <laughs>
โอ้เป็นเสริมให้มันงามเหรอ
ไปเสริมให้มันงามครับ
เออดังแหมกอยู่แล้ว
ครับ
อาเจริญพร
ครับผม อ่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะแปะตัวเลขไว้ให้เบิ่งนะครับทางด้านหน้าจอนะครับผม ตัวเลขแนวทางของปูโต่งทางอำเภอเพ็ญครับผมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมเอาเห็นชัดบ่อ่าเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นแปะไว้หาเนาะหน้าจอนะครับผม ครับปูโต่งไหมางวดนี้ครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับเป็นตัวเลขไปกับเด้อครับท่านผู้ชมทั้งเบิดกับบนหกคู่ล่างหกคู่นะครับผม ครับเรามาเบิ่งตัวเลขน้ำกันครับปูโต่งไหมาวิ่งบนล่างนะครับมีเจ็ดมีแปดมีเก้านะครับผม นะครับมีเจ็ดมีแปดมีเก้านะครับจับคู่บนครับมีหกคู่ครับผมมีเจ็ด สอง เจ็ด แปด แปด ห้า แปด สาม เก้า แปดแล้วก็ห้า เก้าครับผมหกคู่เนาะ ครับ ปูโต่งเด่นให้ที่เจ็ด สอง เจ็ด แปดแล้วก็แปด สามครับผมเป็นตัวเลขไปกลับนะครับผม นะครับอันนี้เป็นแนวทางบนนะครับเอามาเบิ่งแนวทางล่างครับผมปูโต่งให้มาล่างหกคู่คือกันครับมีเก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สองแล้วก็เก้า ห้าครับผม เด่นให้สามคู่ครับมีแปด สอง เก้า สอง เก้า ห้าเป็นตัวเลขไปกลับคือกันนะครับผมบนล่างไปกลับหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีเลข สามตัวหกประตูครับผมก็คือเจ็ด แปด เก้านี่เอาไปกลับเป็นหกประตูนะครับเลขวิ่งบนล่างเจ็ด แปด เก้าเอาไปกลับให้เป็นหกประตูนะครับผมอันนี้ปูเพิ่นก็ล่องสูตรใหม่นะครับผมท่านผู้ชม อ่ะครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางครับผมสำหรับแนวทางของปูโต่งทางอำเภอเพ็ญครับผมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สำหรับคลิปนี้ทีมงานของเฮาขอตัวลาไปแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆด้วยๆไปนำกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ